สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับ อาเก๋ แต่ผมวันนี้ ตามหามาครึ่งวันครับครึ่งวัน ไปจากปากคลองมา ก็เลยมาตามหาปลาในสระของ ลุง เขา เคยบอกว่ามันมีปลาตัวใหญ่ ก็เคยมามันก็มีปลาตัวใหญ่จริงครับ แล้วก็เพิ่งได้ตัวครับ ใหญ่ครับ แต่ว่ามันผอมมาก ผอม ผมปล่อยครับ ผม ไม่พิศวาสอยู่แล้ว ก็อยากให้มัน โต แต่ว่ามันก็โตนะ กัด ปลายาง เต็มคำเลยเข้าลึกมาก แต่ว่าไม่บาดเจ็บมากครับผมคลิปเปอร์ก็ไม่ทะลุ เดี๋ยวปล่อยไปดีกว่า ไป